เขาเจ้าปลูกก็บ่ค่อยได้ย้อนอันนี้ แต่ว่า
ศัตรูของผักอีนูน
ข่อยเบิ่งของของไอ้เขาว่าศัตรูมันก็คือหนอนผีเสื้อเขาว่า
หนอนผีเสื้อค่ะทุกคน
อันตัว
ทาง
อืม
เขียวใหญ่ๆสิ
ที่ดี เออเอาเอานี่ เอา
แล้วเฮา
มดแดงมาปล่อย
อ๋อนี่ไง
โอเคเอาเจ้ามาดู
เหตุผลที่ต้องมีรังมดแดงก็คือนี่ นี่ เป็นระบบนิเวศนะ
เอามดแดงมาปล่อย
นี่
มดแดงมาปล่อยมันก็สิกินหนอนผีเสื้อ
อ๋อนี่ค่ะ
หนอนผีเสื้อมันเป็นตัวเหลืองๆแหม
เออเออเออ
ตัวเหลืองๆที่
มันเป็นตัวเขียวๆตัว
เออ
จ้ะ
ยานตัวยานหรอกดิ
นี่คือคือ
ตัวตัวเหลืองๆแต่ว่าที่มันอั่น
ตัวน้อยๆเดี๋ยวไปเห็นแล้วเดี๋ยวไปเห็นหมดแล้ว
ตรงตรงแผงหลังมัน
เป็นน้ำน้ำ
หลายๆสั้นสักลากอะนะนั่นล่ะคือหนอน
เออคือคือกันกับหนอนอัน แมงบ่งแป้มนั่นตินั่นแหละ
ประมาณนั้นล่ะ
นะคะ
แต่ว่าเป็น
นี่นี่คือผู้ให้ความรู้นะคะ เรื่องผักอีนูน คือ ถ้าคนบ่รู้แล้วก็
เจ้าบ่ลองมัน
จัดการ
หนูหนูไปลองหา
บริหารบ่เป็นนี่ คือบ่เป็นหมากเด้อค่ะ พี่น้อง
แล้วว่าสั่งนี่เจ้าเจ้าหนูสั่งไอ้ข่อย
แต่เพิ่นเพิ่นรู้ไงเพิ่นรู้ว่า
ย้ายข่อยสั่งตอนสั่งเที่ยงตอนเจ้าเด้อ
เนี่ย
จ้า
เนี่ยคือ
นี่แนวขั้นที่มันเป็นดอกตลอด
เอ่อ
ก็นี่แล้วเอาไปเลยไหม
ใช้ระบบนิเวศนะคะ
แม่แล้วน้ำพันนี่เราหาต้นอยู่เฮียนหนูยังวะ
จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
หนูไปซื้อต่อจากหมูหนูอยากได้หลาย
ใช่ไหมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเนาะ
ไม่ได้ใส่หยังจ้ะไม่ได้ใส่หยังคือ
เออ
คือไอ้ดึงตอนนี้ก็กินได้เลย
อืม
กินได้เลย
นี่ค่ะ
เอาเจ้าลองกัดยำเบิ่งรสชาติมันสิ
หนูไม่เคยกินที่ครั้งแรกในชีวิตนี่
กินเลยกินเลยยำเลย
ยังไม่รู้จักแม้กระทั่งต้นผักสาบมันเป็น
กิน
มันขมบ่
อย่างนี้กินเลยเห็นไหม
แล้วแหละกัดเลย
ตะกี้อยู่บ้านตะกี้อยู่บ้านไป
แต่ว่าผู้มักเนาะ ผู้นี้เพิ่นชอบ
มันเป็นโคกเป็นป่าเนาะมันก็หลายแบบนี้ผมเลยเคยกินมาแต่ฝุ่นแล้ว
นี่พ่อใหญ่อันนี้ เบิ่งดูค่ะ คือ เป็นผักที่ปลอดสารแล้วก็เป็นผักที่
มันก็ขึ้นทั้งต้นไม้มันก็ดึงเกี้ยมันลงมาเอาหมากมันลงมาพร้อม
อ่า เป็นเชิงสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเป็นสมุนไพรเหรอเขาบอกว่าสมุนไพรเหรอ
มันเป็นเชิงสมุนไพรนะคะ
ข่อยก็ไม่บ้านข่อยเองข่อยก็บ่ได้ว่านั่นดอกข่อยเกิดมาข่อยก็ได้ยิน ผู้เฒ่าเพิ่นพากันเว้าว่าผักสาบ
<laughs> แม่นโอ้ยนี่เสียดายแท้
ถ้าว่า
เคยกินคือว่า
ลองไปเห็นใน YouTube ก็เลยคิดอยากสิเฮ็ดนั่นนะ
นั่นล่ะเห็น
ว่ามันย่อยยำยางนี่มันคืองามแท้ๆเลย
คนที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วเด้อค่ะนี่พี่น้อง
ข้อยก็เบิ่งอยู่ในอั่น
เนี่ย
ใน YouTube อะไรมาเขาเจ้าเฮ็ด
ก็พามา
การสาบอยู่ บาดนี้ซื้อไปพันกว่าอันนี้มา
มาศึกษาดูงานก็ว่าได้ค่ะพี่น้องก็คิดคิดจะเอาไป จะเอาไปทำหรือว่าไปไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ก็ได้นะคะ
ย้ายเราบัดทีนี้อัน
ทีนี้ นี่คือ
เขาหดน้ำดูป่ะ
ไม่ก็ธนาที่เริ่มแห้งเขาก็โหจะปล่อย
คนนี้จะมาซื้อนะคะ
เนี่ยสองสามมื้อละ
มาซื้อมาซื้อพันธุ์นะคะ
ข่อยของข่อยเด้ของข่อยสิใส่ระบบนี้เพราะว่าข่อยเฮ็ดงานบ่ข่อยสิมายืนหัวจังซี่บ่ได้ข่อยสิเอาสายยางถิ่มใส่เลย
นี่นี่คือต้น นี่ต้นพันธุ์ค่ะ นี่ อะ อันนี้ยังไม่ทันได้งอกเลยค่ะเดี๋ยวต้องให้รากมันหลายๆเพิ่นว่าจังเอาไปลง
ถิ่มใส่แล้วข่อยก็ไป เฮ็ดงาน
นะคะ
แล้วผ้าข่อยก็ย่างมาค่ะมันเต็มข่อยก็เอาไปใส่หม้องใหม่
นี่ค่ะ เนี่ยพี่น้อง
เยอะแยะเยอะแยะถ้าผม
เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะให้ความรู้แนะนำเฮาว่า วิธีการปลูกยังไง วิธีดูแลรักษายังไงศัตรูของเขาก็คือหนอนผีเสื้อ เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ทุกคน โอเคค่ะเฮากะมา
มันหยอกขมมันหวานตัวเนี้ยเขาลวกกิน
ดูงานตรงนี้กะ ได้ความรู้ไปพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดคิดสิปลูก
บ่มีไหนเราบ่แก่มันจะอันสอง
มันเป็นขมมันหวาน
ผักอีนูนหรือว่าผักสาบบ้านเฮา
ผมบอก
แม่พันธุ์เอ่อต้นพันธุ์นะคะเนาะ
แล้วมันเป็นจังซี่ที่บ่ขม
กัดเลยยำเลย
โอเคค่ะ